ภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้นะครับหาดใหญ่เนี่ยเข้าสู่ภาวะน้ำล้อมเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำท่วมในเทศบาลนครหาดใหญ่รุนแรงขึ้นเข้าขั้นลำดับก็คือน้ำล้อมเมือง
ค่ะ
น้ำฝนเนี่ย ตกหนักหลายวันเลยนะครับรวมทั้งน้ำจากคลองอู่ตะเภาเองก็ไหลลงมาสมทบบุโกะคุณผู้ฟังมันท่วมเต็มพื้นที่เลยนะครับทั้งถนนสายหลักทั้งตรอกซอกซอยต่างๆรถทุกชนิดตอนนี้นะคุณผู้ฟังไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับน้ำบ่าเข้าบ้านเรือนอย่างรวดเร็วบางบ้านนี่คือขึ้นสูงมากๆเลย
จ้ะ อืม พี่หยอง
ตลาดกิมหยงคลองเรียนคลองเปลบ้านพลุใจกลางเมืองที่เราไปกินข้าวไปเดินเล่นไปอะไรกันอ่ะบุโกะ
อืม อ่า ตลาดกิมหยงนะอ่ะง่ายๆกลางเมืองอ่ะ
ก็คือท่วมหมด
ทั่วหมดเลยนะไอ้ตรงที่เขาขายพวกหมู
ท่วมหมด
พวกผักพวกอะไรตลาดกิมหยงอะอ่ะง่ายๆอ่ะ
ท่วมหมด
ตรงนั้นนะไปหมดเลย
นะครับตอนนี้เนี่ยหลายครอบครัวติดอยู่บนชั้นสูงของบ้านหอพักคอนโดหลังคาบ้านต่างๆไม่สามารถออกมาได้นะครับระดับน้ำสูงระดับเอวถึงเกือบ2เมตรเกือบ2เมตรเนี่ยคือมิดหัวนะ
บางที่อะเขาบอกว่าคอผู้ใหญ่อ่ะที่สูงมากๆอ่ะ ที่คอผู้ใหญ่เลยอ่ะ
น้ำกระแสแรงนะครับ การเดินเท้าก็คือเป็นอันตรายแล้วก็ยากลำบากมากๆเลย ประชาชนจำนวนมากไม่ได้รับคำสั่งอพยพเพราะอะไร ไฟมันดับ
อืม
โทรศัพท์แบตหมด
ไม่มีอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ลำโพงบางพื้นที่ก็ไม่ได้ติด
เพราะว่า มันอาจจะเรื่องด้วยแบบว่าหนึ่งคือเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรด้วยอ่ะตอนนี้ก็เลยสั่งอพยพแบบ100%นะคุณผู้ชมนะ
แล้วตอนนี้นะเราอะตั้งคำถามนะว่าทำไมอีกแล้วที่ประชาชนช่วยเหลือกันเอง
ถูกเนาะคุณพี่
แล้วภาครัฐอะตอนนี้เริ่มหรือยังล่าสุดนะครับ
ก็ถาม
หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเริ่มสนับสนุนละแต่เข้าถึงยาก
อืม
นะผู้ว่าได้รับการสนับสนุนเรือจากกองทัพเรือเพื่อ
จ้ะ
เข้าช่วยพื้นที่นี้แต่หลายซอยเนี่ยมันแคบมากๆเลยนะครับ
อืม
น้ำเชี่ยวเรือเนี่ยเข้าไปถึงประชาชนได้ล่าช้า ก็พยายามเนี่ยส่งข้อความบอกประชาชนเนาะบอกว่าให้อดทนแล้วก็รอคอยนิดนึงก่อน
คือตอนนี้อย่างที่บอกเลยว่าเรือที่เข้าซอยไม่ได้อย่างที่พี่อ๋องบอกแล้วมันรับคนได้ไม่เยอะอ่ะตอนนี้ด้วยปริมาณนะน้ำท่วมสูงไฟฟ้าก็ดับด้วยฝนก็ยังต่อเนื่องปริมาณระดับน้ำจุดวิกฤตที่สุดเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะเขาบอกระดับน้ำสูงเนี่ยประมาณเมตร25จนถึงเมตร45เลยช่วงที่พีคที่สุดก็คือ6โมงเช้าของวันที่25ก็คือวันนี้แหละ นะหลังจากนั้นปริมาณฝนจะค่อยๆลดลงแล้วก็มีการระบายน้ำจากเมืองหาดใหญ่อาจจะใช้เวลาอย่างต่ำ2สัปดาห์
อืม
คือสูงมากนะตอนนี้เนี่ย ก็มีรถทหารรถบรรทุกสูงรถยกสูงของเอกชนแล้วก็เรือเนี่ยแล้วก็รถ4x4หลายๆที่เนี่ยก็กำลังไปช่วยเหลือ
<clears throat> ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เนี่ยจุดอพยพใหญ่ๆเลยก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คือมอหาดใหญ่นั่นแหละ
ค่ะอืม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับประชาชนทั้งคนแก่เด็กเล็กผู้ป่วยสัตว์เลี้ยงจำนวนมากบางครอบครัวต้องลุยน้ำพาผู้สูงอายุออกมาด้วยตัวเองก่อนจะถึงจุดที่มีรถมารับนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยชาวชุมชนแสงสีถูกน้ำท่วมตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่มีไฟฟ้าไม่มีอาหารดื่มแต่น้ำมาหลายวันแล้วครอบครัวหนึ่งชุมชนคลองเตยต้องอพยพเดินฝ่าน้ำแรงรับลูกสองคนขึ้นบ่าก่อนที่จะมีรถ6ล้อของเทศบาลมาช่วยพาไปยังค่ายเสนานรงค์คุณผู้ชมนะอันนี้น่ากลัวจริงๆแล้วก็วิกฤตจริงๆตามภาพที่เห็น
ค่ะ อืม ใช่ ก็หาดใหญ่อพยพ100%มีการประกาศนะคะ
อืม
แล้วก็เคสที่บ้านพรุนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็ติดอยู่บนหลังคา
ใช
เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยระดับน้ำสูงถึง2เมตรแล้ว
่
แล้วก็ตอนนี้อยู่บนหลังคา19ชั่วโมง คือตอนนี้หลักๆเลยอ่ะส่วนใหญ่คือไม่ได้ทานอะไรมา
หลายวัน
ประมาณ2วันที่ยังไม่ได้กินข้าว
อืม ถ้าดูดิ
กู้ภัยที่จะไปช่วยก็เข้าไปไม่ถึง
มีลูกเล็กเลย
ใช
อื่
น่า
ใช่